สวัสดีครับวันอาทิตย์ ที่ สิบพฤษภาคม episode ที่ สาม ของเรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมันนะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องอ ตอนนี้ทั่วโลกเขาเริ่มเขาเริ่มเขาเริ่ม discuss เขาเริ่มคุยกันแล้วว่าหลังโควิดมันจะเป็นยังไง เขาเพราะเขาคิดว่าโควิดเนี่ยมัน peak สุดๆละมันขึ้นมาสุดละแล้วตอนเนี้ย เราจะเออเราจะเริ่มเปิดประเทศยังไงเราจะเริ่มทำยังไงให้ economy going แล้วก็ เรามาดูกันเลยว่า ทั่วโลกเนี่ยรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยเขาเอาเงินเขาเอาเงินเข้าไป ใน system inject เงินเข้าไปใน system ของเพื่อช่วยเหลือสภาพคล่องทางเศรษฐกิจเท่าไหร่มั่ง อย่างอเมริกานี่ สองจุดสาม trillions ของแคนาดานี่หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบห้า billions dollars and then uh, China China จีน ไม่เท่าไหร่ก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้าพลเมืองเขาเยอะกว่าแคนาดาเยอะเลยแต่ว่าเขาเขาก็เอาไปแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า billion อ่าหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ billion ละกัน Japan ประมาณ ห้าจุดสอง billions South Korea ประชากรเขาน้อยแต่ว่าเขาก็ต้อง inject เข้าไป สิบสาม billions อินเดียประเทศก็ยังจนอยู่ แต่ก็ยัง ยี่สิบหก billions อินโดนีเซีย สองจุดสอง billion นี่ก็เยอะนะครับ อ่าตอนนี้ยังไม่มีไทย เดี๋ยวดูก่อน ว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า ตอนนี้อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเอาเงินเข้าไปในระบบ เหลือ oversupply จะทำให้ สภาพค่าของเงินเนี่ยตกลง คิดคิดซะว่าเขาเรียกว่า oversupply of money ก็คือเงินเนี่ยมันมันเหลือเฟือก็คือมัน oversupply แต่ไม่มี demand เพราะฉะนั้นค่าของสกุลเงินจะตกลง ก็เวลาเทรดก็ วิจารณญาณนะครับ อ่า now แล้วเรามาดูเรื่องเรื่องหุ้นกัน เนี่ยทั่วโลกตอนนี้มี Reuters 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 เขาบอกว่าเนี่ย อ่าของ data นี่ของของ economic เนี่ย อ่า มันมันแย่แต่ทำไมอ่ะ ราคาหุ้นมันขึ้นไปเรื่อยๆก็ยังขึ้นไปอีกทั้ง Market Watch ทั้ง Reuters เนี่ย Reuters เขาบอกว่าเนี่ย สภาพสภาพ อาจจะมันมันมันขึ้นไปเยอะเลยดูอันนี้ จะเห็นภาพชัด ว่า economy ก็เป็นยังไง แล้วก็ราคาของหุ้นเขาเขาเริ่มกลับไปที่เท่าไหร่ละ ราคาหุ้น ดาวกลับไปที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากที่เขาจากที่เขาตกลงมานะครับ อ่า เอส แอนด์ พี ก็ใกล้ๆกัน ก็ประมาณ เพราะฉะนั้น เวลาจะเทรดหุ้นก็ระมัดระวังกันด้วย อาจจะเจอแรง จะจะเจอหมีหน่อย แรงต้าน เพราะฉะนั้นเทรดเทรดให้ระวังกันนะครับ Now มาคุยกับเรื่องเรื่องทอง เรื่องทอง เรื่องทองเป็นไงบ้าง ทองเขาก็ยังบอกว่าเนี่ย market uh, uh, the gold and stock price do pull back ก็คือก็คือยังไงก็คือทั้งทอง ทั้งทั้งราคาหุ้น มันคิดเขาคิดว่าเนี่ยมันมันสูงเกินไป มันมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มแบบคล้ายๆกับว่า มันขึ้นไปเยอะแล้ว ก็เขาบอกว่า due for pullback ก็คือ อาจอาจจะมีอ่ามันมันถึงเวลาที่เขาจะ pull back ละหมายถึงว่าเขาจะย่อลงมาละ เพราะฉะนั้นเทรดทอง เทรดหุ้นต้องระวังกันหน่อยนะครับช่วงช่วงนี้ dollar index ไปไงมั่ง dollar index one day ลองดู สามเดือนตั้งแต่โควิดมาแล้วกันเนาะ Actually this is uh, six month โอเค ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ แต่ก็โอเคนะ ตอนนี้เริ่มจะตกลงมาแล้ว ก็ก็เทรดดอลลาร์ ก็ดูดูกันหน่อยนะครับ แล้วตอนนี้อ่ะ มาดูเรื่องอะไรอีก เรื่อง เรื่องน้ำมัน เรื่องน้ำมัน น้ำมันเขาก็มี sentiments เขาก็บอกเนี่ย oil rally may may go too far ก็คือ น้ำมันเขาก็คิดว่าราคามันก็ยังสูงอีก มันจะแบบหุ้นก็ยังขึ้นไปสูง ทองก็ขึ้นไปสูง น้ำมันก็ขึ้นไปสูง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเออ มันเหตุผลเพราะอะไร เพราะเขาเขาคิดว่าตอนเนี้ย ถึงถึงแม้ว่าอีกคันเขาหลายคนจะเริ่มเริ่มเปิดประเทศแล้ว เริ่มเริ่ม economy เขาเริ่มเปิดแล้วเขาเริ่มคิดจะเปิดแล้ว แต่ว่า demand ของ oil อ่ะมันก็ยังไม่มันก็ยังไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ดู oil ยู เอส production อันนี้ก็คือ ดับเบิลยู ที ไอ ที่เราเทรดกันบน ซี เอ็ม อี Group production เนี่ยก็ยังสูงอยู่ เห็นไหมครับ แต่ว่า oil production เนี่ยเขาเริ่มตัดลงมาละซาอุดีเขาก็เออเขาเขาก็ตัดลงมา แต่ว่าเขาก็ ตัดลงมาไม่เยอะ เพราะฉะนั้น ไอ้สงครามระหว่างรัสเซียกับซาอุเขาก็เออเริ่มเริ่มจะคุยกันละ มันคงมันคงไม่คิดว่า อ่าเขาอาจจะคิดว่ามันคงจะไม่ตกไปกว่านี้แล้ว แต่ว่ามันขึ้นมาสูงเกินไป เพราะฉะนั้น ทุกๆอย่าง หุ้น ทอง น้ำมัน อาทิตย์นี้เขาบอกว่ามันจะเริ่มต้องต้องดูไว้อาจจะต้องอาจจะมี pullback หน่อยหนึ่งโอเค แล้วอาทิตย์เนี้ยเรามีอะไรกันมั่งอ่ะ economy data โอเค แล้วอาทิตย์แล้วอาทิตย์นี้เรามีเทรดอะไรมั่ง economy calendar อ่าสกุลเงิน จี ดี พี นี่ราคาอ่าเวลา อันนี้เวลาของที่ที่ที่เมืองไทยนะครับ ประมาณนี้อ่าวันจันทร์กับวันอังคารไม่มีอะไรมาก วันพุธ วันพุธก็มี chairman อ่า the Fed ของอเมริกาอ่า speech ก็คืออ่าวันประมาณสองทุ่มที่เมืองไทยสองทุ่มครึ่ง วันพุธมี crude oil stock change ทุกๆวันพุธสองทุ่มครึ่ง เขาจะมีประกาศ crude oil inventory ก็คือ stock ของของอของน้ำมันในอเมริกา นี่ก็คือ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ไม่ใช่ Brent นี่ก็คือว่าเออมันมีเท่าไหร่อะไรยังไงผลผลิตเท่าไหร่อาอาทิตย์หน้าเขาคิดว่ามีมีอาทิตย์ที่แล้วมีประมาณ สี่จุดหก million barrel แต่ว่าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยจะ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 มากขึ้นเยอะเลยเกือบเท่าตัวนะเซประมาณ สี่สิบ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอ๋อเกือบเท่าตัว โอเค ดูกันนะครับ แล้วก็ unemployment change ของออสเตรเลียออสเตรเลียเราจะเห็นว่าโควิดอาจจะไม่ระบาดหนัก unemployment change ต้องจับตาดูอีกทีหนึ่งนะครับ press conference ของแคนาดาก็ ยู เอส ซี เอด ก็ดูไปกันดูไปกัน ยุโรปโอ้อันนี้ unemployment change ของยูโรก็ต้องก็ต้องจับตาดูหน่อย แต่เท่าที่ผ่านมาคอยคอยเยอรมันตอนนี้เป็นเป็น large percent เป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่ของของยูโรแข็งแรงที่สุด เพราะฉะนั้นดูตัวนี้ด้วย แล้วก็ดู German unemployment ด้วยนะครับ ยู เอส retail แล้ว ยู เอส วันศุกร์ก็มี ยู เอส retail sale แล้วก็ job opening อันนี้อาทิตย์อาทิตย์หน้าก็ไม่มีอะไรมาก เพราะฉะนั้นเวลาจะเทรดก็โชคดีนะครับ Happy trading ก็ก็วันนี้เรื่องเงินเงินทองทองกับน้ำมันก็มีแค่นี้ก่อน โอเคนะครับ Joey out. Bye bye.